ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ตามที่ใต้ฝ่าพระบาททรงมีความห่วงใยในประสบนิกรตลอดระยะเวลาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 นับตั้งแต่ระลอกแรกในปีพุทธศักราช 2519 ซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นจนถึงปัจจุบัน ประกอบกับพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของใต้ฝ่าพระบาท ที่ทรงคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้จะไม่หมดไปในระยะเวลาอันสั้น จึงได้พระราชทานแนวพระนโยบายให้หน่วยงานในพระดำริ ได้แก่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทำการศึกษาวิจัยยารักษาการติดเชื้อโควิด -19 ตลอดจนติดต่อหาวัคซีนเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลในด้านความมั่นคง ด้านการสาธารณสุขของประเทศอีกทางหนึ่งด้วยนั้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้น้อมนำพระนโยบายดังกล่าว มาดำเนินการประสานติดต่อหาวัคซีนซิโนฟาร์ม จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาเป็นวัคซีนตัวเลือก เพื่อสนับสนุนการทำงานของภาครัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยวัคซีนซิโนฟาร์มล็อตแรกจำนวน 1 ล้านโดส ได้จัดส่งมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน และผ่านการตรวจสอบคุณภาพของวัคซีนจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เมื่อวันอังคารที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา อันหนึ่งในโอกาสที่ใต้ฝ่าพระบาท จะทรงเจริญพระชนมายุครบ 64 พรรษา ในวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 และเพื่อให้การกระจายวัคซีนให้ถึงประชาชนผู้ด้อยโอกาส กลุ่มผู้ถือบัตรผู้สูงอายุ บัตรคนจน บัตรผู้พิการ และชุมชนแออัด ที่มีอายุเกิน 18 ปีขึ้นไป ทรงโปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดหาวัคซีนซิโนฟาร์ม เพื่อพระราชทานแก่หน่วยงานต่างๆ ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร กรมราชทัณฑ์ และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จำนวนแห่งละ 6,400 โดส การนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระอนุญาต เบิกนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายธวัชชัย ชัยวัฒน์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และนายแพทย์ภูมินทร์ ศิลาพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ หัวหน้าศูนย์บริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เข้าเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มตามลำดับต่อไป ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ที่ หนูจัดมาให้นี่เพราะหนูมีความเป็นห่วง ประชาชน ทั่วทุก แหล่ง ซึ่ง สี่ท่านนี่ก็เป็น ผู้แทนของกลุ่มชน ก็หวังว่า จะนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนไทย ตอนนี้ เรา โดน โควิดนี่เอามากๆแล้ว ถ้าเราไม่แก้ไขตอนนี้เกรงว่า คนไทย จะได้รับความทุกข์ทรมานมากกว่านี้ คือ หนูก็เลยขอร้องทุกท่าน ให้ ทำการรักษา ทำการป้องกัน อย่างที่ ให้ เต็มอัตรา แล้วหนูจะคอย ฟังผล ว่าที่หนูให้ไปนี้ จะได้ประโยชน์กับใครบ้าง